คน จะปฏิบัติกับเราอย่างไร มันขึ้นอยู่กับว่าเรา train เขาอย่างไร จำไว้นะครับคนปฏิบัติ กับเรา ขึ้นอยู่กับการที่เรา train ครับ train เขายังไง มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับจากลอสแองเจลิสนะครับเขาอธิบายว่ามันมีคู่รักคู่หนึ่ง ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็บอกว่าเนี่ย สามีของฉันเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ฉันจะทำยังไงดีให้สามีของฉันเนี่ยทำงานทำการเขาซื้อสีมารู้สึกว่าเป็นสีขาวเขาซื้อสีมาจะทา ฝ้าเพดาน9 เดือนแล้วผู้เชี่ยวชาญขา มันไม่เห็นทำอะไรเลย ผู้เชี่ยวชาญคนนี้เขาแนะนำว่าไงรู้ไหมครับ เขาบอกกับคนเป็นภรรยาว่ากลับไปหลังจากนี้นะ สัปดาห์เดียวนะ ให้คุณทำงี้ให้แสดงการขอบคุณ เวลาที่สามีทำอะไรก็ตามแต่ดีๆให้แสดงการขอบคุณ ผู้หญิงก็รู้สึกว่า มันเป็นเทคนิคที่ ธรรมดามากเลยแต่ทำไปงั้นแหละ ปรากฏว่า ในระยะเวลาไม่ถึง2 สัปดาห์ สามีเกิดไอเดียอยากจะทาสีฝ้าเพดานขึ้นมาซะงั้น ซึ่งจริงๆแล้วเทคนิคนี้เนี่ยมันคือเอฟเฟกต์ของมันเป็นกฎอย่างหนึ่งของกฎของการเพิ่มพูน คุณ train คนไปในทิศทางไหนคนมันจะปฏิบัติกับคุณแบบนั้น สมมุตินะครับ ผู้ใหญ่เนี่ย นะครับถ้า หยอกเด็กใช่ไหม เด็กจะทำอะไรครับเด็กจะไม่เกรงใจครับเด็กก็จะเริ่มด่าคุณครับคนเราเนี่ยครับถ้าหยอกหมาครับ หมาก็จะเลียปากครับ นะครับไปหยอกหมาหยอกเดี๋ยวหมาก็เลียปากครับ เพราะอะไรครับคุณ train มันแบบไหนมันจะเป็นแบบนั้นครับ นะครับถ้าคุณเป็นคนหยอกล้อแฟนครับสักพักหนึ่งครับแฟนก็จะเล่นหัวคุณครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบจับผิดแฟนครับสักพักหนึ่งครับแฟนจะชอบโกหกคุณครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบที่จะเช็ครหัส สักพักหนึ่งครับ แฟนจะมองว่าคุณไร้ค่าครับเพราะอะไรครับเพราะเขารู้ว่าคุณไม่มีทางไป ถึงต้องมาเช็คเขา เขาเลยไม่จำเป็นต้องเสียดายเพราะยังไงมันก็ต้อง อยู่กับฉันตลอดชีวิตอยู่แล้วถ้าอาการมันเป็นแบบนี้ คุณ train เขายังไงเขาก็จะเป็นแบบนั้น เพราะงั้นเนี่ยวิธีการก็เลยครับ การทำให้แฟนเอาใจมากขึ้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณ train เขา ให้เอาใจเราหรือไม่ครับ มันขึ้นอยู่กับว่า คุณ train เขาให้เอาใจเราหรือไม่ครับ คุณเห็นภาพนี้ไหมครับ คือการเติมความรักครับ ลงไปใน ความคิดของคนลงไปในสมองของคน มันเป็นกฎอย่างหนึ่งของความรักความสัมพันธ์ วิธีการคือถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ใครเอาใจเรามากขึ้นให้เราทำงี้ครับเช่นเทคนิคของการเขียนโน้ตครับ แปะหลังตู้เย็นครับ นะครับเวลาที่เขากลับมาแปะคืออันนี้คือสำหรับคู่ที่อยู่ด้วยกันนะครับแปะหลังตู้เย็นไม่ใช่ว่ามันอยู่กันคนละที่แล้วกูเขียนของกูแล้วกูแปะที่ตู้เย็นของกูมันเห็นตายแล้วนะครับ อันนี้เฉพาะคนที่อยู่ด้วยกัน ให้คุณแสดงการขอบคุณครับ ไอ้สิ่งที่เขาทำดีให้อะ วันละ1อย่าง2อย่าง3อย่าง4อย่าง5อย่าง แต่คุณรู้ไหมครับเวลาคุณชี้นำสมองแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้สมองรู้สึกว่าอ๋อ รู้สึกว่าตัวเองมีค่าเพราะแฟนขอบคุณ คราวนี้เกิดอะไรขึ้น อยากจะทำเพิ่มให้อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนภายในวูบเดียวเนี่ยภายในชั่วโมงเดียวไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ย เขาจะถูกบิว ให้อยากทำเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรครับคุณทำให้ความคิดของเขารู้สึกว่ามันมีการเพิ่มพูน เขารู้สึกว่าเอ้ยทำแบบนี้เอ้ยแล้วแฟน happy ทำแบบนี้แล้วแฟน happy ทำแบบนี้แฟน happy แต่คู่รักส่วนใหญ่ที่ไม่ work ไม่ใช่ครับเราพยายามบอกว่าเขาทำอะไรให้กับเราแล้วฉันไม่ happy อีกทีนะคุณเป็นคน train เขาเอง เราพยายามบอกว่าเนี่ยคุณทำแบบนี้ฉันรู้สึกว่ามันฉันไม่ happy อีกสมองของอีกฝ่ายถูกชี้นำอ๋อทำแบบนี้มันไม่ happy มันไม่สามารถคิดได้นะอ้าวงั้นเราต้องทำสลับฝ่ายไม่ใช่นะครับ จิตใต้สำนึกของคน จะถูกชี้นำไปตามประโยคคำสั่ง ไม่ happy ใช่ไหมไม่ happy เดี๋ยวพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้คุณไม่ happy มากขึ้นไม่ happy มากขึ้นไม่ happy มากขึ้น เหมือนกับคู่ของในลอสแองเจลิสที่บอกว่าเนี่ย9 เดือนแล้วสามีซื้อสีมาเนี่ยไม่ทาฝ้าเพดาน แต่พอใช้กฎของความเพิ่มพูนกลายเป็นว่าแฟนเริ่มที่จะมีการโน้มน้าวใจตัวเองที่อยากจะทำเพิ่มมากขึ้น แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือไปชี้กับว่า อะไรที่ไม่ชอบครับ แต่สมองของคนยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุครับอ๋อไม่ชอบใช่ไหม พอจิตใต้สำนึกของเขาได้ยินว่าอ๋อไม่ชอบ อ๋อเอาไม้เพิ่มครับ แล้วคราวนี้คนมันจะทะเลาะกันตายโดยที่แฟนก็ไม่รู้ว่าทำไมฉันต้องทำแบบนี้นะครับรู้สึกอยากทำมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากชุดคำสั่งของ subconscious mind หรือจิตใต้สำนึก คุณจะสังเกตนะครับว่าภายใต้สื่อของครูคมทั้งหมดเวลาทำคลิปอะไรออกไปก็ตามแต่ ครูคมไม่ให้พลังลบหรือการกระตุ้นให้คนคิดลบเลย ถ้าเราไม่ train อีกฝ่ายอีกฝ่ายก็จะออกทะเล เหมือนกันครับวันนี้พอคุณไม่ train แฟนของคุณแฟนของคุณก็จะออกทะเล ยิ่งคุณไป train คุณไปบอกว่าเนี่ยฉันไม่ชอบสิ่งนี้ฉันไม่ชอบเดี๋ยวมันจะทำเพิ่มครับโดยที่อีกฝ่ายก็ไม่รู้ตัวครับ หนึ่งครับ เขียนโน้ตครับ หลังตู้เย็นครับ สองคือ การที่คุณส่องแชทก่อนนอนขอบคุณครับอะไรก็ตามแต่ที่เขาทำให้ครับ ส่องแชทก่อนนอน สามครับ การพูดต่อหน้าครับ แล้วอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับจ้อง ดวงตาของเขา3 วินาที เวลาพูดเนี่ยจ้องเข้าไปในดวงตาของเขา3 วินาทีแต่ปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่มันหน้าตีเพราะอะไรครับไม่กล้าพูดนะครับไม่รู้เป็นอะไรคนไทยเนี่ยจะรู้สึกว่าการพูดแบบนี้ฉันรู้สึกว่ามันกระดากปาก ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชินมันไม่ใช่ตัวของฉันเองเวลาพูดอะไรดีๆแบบนี้ฉันรู้สึกฉันไม่โอเคแต่ถ้าพูดอะไรลบๆมาเลยจัดได้เต็มแม็กพูดได้เต็มที่180ประโยคนะครับภายใน1 นาทีนั้นพูดได้หมดเลย แต่เวลาให้พูดอะไรก็ตามแต่ที่มันดีๆพูดไม่ได้เขิน จำไว้นะครับคนจะปฏิบัติกับคุณยังไงมันเกิดจากการที่คุณ train ซึ่งในบางครั้งบางคราวคุณไม่รู้ครับไม่รู้ตัวเองว่าเราไป train เขาเช่นเนี่ยขอรหัส นะครับการบอกว่าฉันไม่ชอบไอ้สิ่งที่คุณทำแบบเนี้ยหรือการบอกว่าเนี่ยยิ่งคุณทำแบบนี้ฉันยิ่งรู้สึกไม่โอเค จิตใต้สำนึกของอีกฝ่ายได้ยินโอเคเดี๋ยวได้เพิ่ม แล้วเขาก็จะมีพฤติกรรมที่คุณไม่ชอบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับแล้วคุณก็จะสังเกตเห็นว่าพฤติกรรมของเขาที่ทำให้เราไม่ชอบเราก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณ เป็นคนโน้มน้าวอีกฝ่าย ให้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้คนเอาใจมากขึ้นคือเทรนให้อีกฝ่าย เห็นว่า เรา ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องไหน ถ้าคุณอยากให้เขาเอาใจมากขึ้นพูดในสิ่งที่เขาทำดีกับเรามากขึ้น แต่ถ้าคุณอยากให้เขารำคาญเรามากขึ้นหรืออยากให้เขามองเราไร้ค่ามากขึ้นพูดในสิ่งที่ทำให้ตัวเอง ดูไร้ค่ามากขึ้นบอกครับว่าเขาทำอะไรที่เราไม่ชอบครับคุณจะได้เพิ่มครับ วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ